โอเคครับ ก่อนอื่นก็มาพูดถึงข่าวล่าสุดด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับ เรื่อง ข่าวน้าค่อมนะครับ ที่ว่าได้เสียชีวิต จากไปแล้วนะครับผมนะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมด้วยนะครับนะ คือผมเนี่ย เป็นเด็กอ่าผมเกิดยุคหนึ่งเก้าเก้าสามนะ คือผมอ่ะเคยเห็นหน้าน้าค่อมอยู่ในทีวีตั้งแต่ตอน ประมาณเรื่องเจ็ดประจันบานมั้งหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยหลายๆเรื่องที่แกแสดงเมื่อตั้งแต่เริ่มๆนะครับนะ แล้วผมก็ดูมาตลอดนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอะสมัยก่อนนี่มันจะเป็นแผ่นซีดีใช่ไหมพ่อผมจะซื้อแผ่นซีดีมาตลอดเลย แบบเวลามีหนังใหม่อะไรเงี้ยหนังไทยอะแกแกจะซื้อแผ่นซีดีมา แล้วผมก็จะดูกับพ่อเนี่ยแหละนะครับ คือจะทำให้จดจำบุคลิกหน้าตาของบุคคลคนนี้ได้อย่างแน่ชัดตั้งแต่วัยเด็กยันโตมาตอนนี้ก็คือก็ยังดูนะครับล่าล่าสุดก่อนที่จะรู้ข่าวเนี่ย ผมก็ดูคลิปของแกอยู่ คือไม่ไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือยังยังลุ้นอยู่นะตอนที่ว่า น้าแกเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ก็ยังลุ้นยังเอ้ยแกคงไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง เพราะว่าแกก็เออดูสบายดีดูสดใสดี แต่ แค่แค่ช่วงเวลาแบบไม่กี่วันนะครับ คืออาการมันทรุดแล้วก็ อาการของโรคต่างๆ ก็แทรกซึมแทรกซ้อนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ จะบอกว่าน้าน้าค่อมเนี่ยก็ยังเป็นตำนานของเราเสมอไปนะครับนะ แม้ว่าแกจะจากไปแล้วนะครับ ยังไงผลงานแกก็ยังสร้างตำนาน ยังมีความเฮฮาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคำว่าไอ้สัตว์นะครับผมคำนี้คือใครๆที่อยาก <laughs> อยากให้แกด่านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้คืออย่างที่รู้นะครับโควิดมันมาแบบน่ากลัวมากๆนะครับนะ คืออยากให้หลีกเลี่ยงทุกช่องทางนะครับ ในการที่แบบว่า ต้องแบบไปเจอคนแออัดหรือว่าอะไรนะครับ ยังไงก็ save กันเยอะๆนะครับผมนะ ช่วงนี้คือแย่มากๆครับ โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม RanchSimulator กันนะครับผมเช่นเคยเช่นเดิมนะครับนะเห็นหินก้อนนี้ไหมนะ ผมเล่าประวัติไปแล้วนะ อี พี ที่แล้วนะ <laughs> ประวัติบ้าบออะไรไม่รู้นะครับ มาทีนี้ก็นะ วันนี้ก็จะมีการทุบบ้านนะครับ ทุบบ้านนะ ทุบบ้านต่อเติมใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะอัพบ้านใหม่นะครับนะ ตัวเกมมันมีบ้านใหม่มาแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆนะแต่ก่อนจะเท้าจะทำบ้านเนี่ยก่อนนึงก็ต้องเคลียร์ สิ่งที่ต้องทำในชีวิตประจำวันก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เรื่องไกลๆเนี่ยก็ต้องดูแลมันทุกวันเนี่ยแหละ อืมนะ อืมเป็นไง ขี้ไม่มีครับนะ ขี้สะอาดมาก ขี้สะอาดอีกแล้วเหรอโอ้โห กระเด็นกระดอนเลย อ่ะ ไก่ก็ไม่มีอะไรมากครับ อาหารหมูล่ะ อาหารหมูก็น่าจะยังไม่ต้องจ่ายนะครับนะ ตอนนี้โตวันโตคืนจริงเลยนะ หมู หมูวัวเนี่ยโตทั้งวันโตทั้งคืนนะ โตทุกเวลาเลย และสิ่งที่หนักๆเลยก็คือนี่ครับผม คือผมต้องถอดไอ้เนี่ยทิ้งออกหมดเลยนะครับพวกไม้กระดานไม้เอ่อและไม้ซุงนะครับต้องถอดต้องขนต้องย้ายนะครับ ไปไว้ที่อื่นก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราจะอัพบ้านเนี่ยครับนะไซส์บ้านมันจะกว้างออกมาข้างๆนะครับถ้าเกิดว่าอัพบ้านปุ๊บอะทับไปนี่รถบั๊กหมดเลยนะครับผมติดกับบ้านเลยทีนี้เอารถออกไม่ได้นะครับปัญหาจะเกิดตะเลิดตรงนั้นแหละนะฮะสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะครับก็คือการเตรียมตัวนั่นเองนะครับผมแหมการเตรียมตัวเหมือนกับย้ายบ้านใหม่นั่นเองนะครับ <laughs> เอ่อสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับตอนนี้ก็คือน้ำมันนะครับเพราะว่าทำบ้านแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำมันนะครับผม นะเดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเตรียมใส่เลื่อยไม้นะครับนะเพื่อจะเอาไว้เลื่อยไม้แผ่นแต่จริงๆมันก็พอนะผมว่านะถ้าเกิดไม้แผ่นตรงเนี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะไม่เสียหายเว้ย แล้วก็ถังน้ำมันนะเราต้องซื้อเพิ่มด้วยนะครับรู้สึกถังถังน้ำมันผมจะมีอยู่สองลอนไม่เหรอวะทำไมมีอันเดียววะเนี่ย ใครขโมยไปไหนวะเนี่ยฮะ น่าจะอยู่ตรงโรงเลื่อยนะครับอีกอีกแกลลอนหนึ่งหรือเปล่าเออ <laughs> อ่าต้องมีแน่ๆเลยในนี้วัดดี้นี่ไง มีอยู่หนึ่งแกลลอนนะครับเดี๋ยวเติมให้ให้ให้เต็มก่อนเอ้ยไม่ได้เปิดเว้ยกูเติมเติมน้ำมันอย่างเดียว อ่าเรียบร้อยครับผม อันนี้อะไรวะ มันเพิ่งมาหรือเปล่าวะอันเนี้ยฮะเพื่อนๆจำได้ไหมว่ามันเคยมีหรือเปล่าเนี่ยมัน มันมีด้วยเหรอ มันมีหรือเปล่าวะ ไม่เคยสังเกตนะแต่ มันมีเหรอวะ มีบ่นี่ ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับแต่มันนะ เออพอมาวันนี้มันดูแปลกๆนะครับเหมือนเหมือนมันไม่เคยมีแล้วมันก็เพิ่มเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจช่างมันเถอะ ไปไปเติมน้ำมันดีกว่าครับผม น่าจะต้องเลื่อยไม้สัก น่าน่าจะไม่เยอะมากหรอกผมว่านะเพราะว่าไม้เนี่ยที่เรามีอยู่นะไม้เนี่ย <laughs> ที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างข้างๆบ้านนะครับแค่นั้นก็น่าจะ ทำบ้านพอแล้วล่ะมั้งผมว่านะ มาเติมก่อนดีกว่าแต่ว่า เอาชัวร์ไว้ก่อนก็หาว่ามีแฟนฉันมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังจากใครพูดมาเกิดมานี่ฉันก็เคยได้ยินโอเคเต็มแล้วครับผม อ่าเสียบเข้าไปที่เดิม โอเคไปลุยกันต่อครับผม เออเราจะไปไหนกันต่อดีอะวันนี้ ไม่น่าจะมีอะไรให้ซื้อนะครับเพราะว่าหลักๆสร้างบ้านเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่ต้องซื้อมากมายใช่ไหม โอ้ผ่านที่นี่แล้วเออ <laughs> ผ่านที่นี่อีกแล้วเหรอช่างมันนะครับที่นี่เป็นสถานที่เก่าๆนะที่เราควรลืมไปซะ แล้วก็ไปโฟกัสกับชีวิตของเราแทนนะครับผมก็ผ่านมาทางนี้แวะหาเจ๊สักหน่อยดิโธ่ มีอะไรให้ซื้ออีกเปล่าวะร้านเจ๊เนี่ยโคตรน่าเลี้ยงหมูเลยนะตรงเนี้ย ต้องมีคอนเทนต์สักคอนเทนต์นะครับผมที่เราจะมาทำการกั้นนะครับผมแล้วก็เลี้ยงหมูในนี้นะครับผมคือผมจะจัดเต็มไปเลยนะตรงนี้นะคือมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าโล่งๆแล้วก็แบบว่ามันเรียบๆนะครับคือสามารถวางแบบว่าแบบวางง่ายๆเลยนะคือวางแค่ปิดเนี่ยปิดตรงนี้ให้หมดอ่ะคือเราสามารถเลี้ยงหมูแบบว่าฟาร์มเริ่มเทิมๆได้เลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวต้องจัดสัก part หนึ่งอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตัวเต็มแล้วนะครับ part เอ่อ patch patch ล่าสุดนะครับเป็นตัวเต็มแล้วนะเราต้องจัดหนักสักทีหนึ่งนะนะ สวัสดีครับเจ๊ไอ้จุ๊บสักทีหนึ่งสวัสดีจ้าป้าหนุ่มว่าไงจ๊ะจะชื่ออะไรที่ร้านเจ๊เหรอหรือว่าจะมานอนกับเจ๊ อ๋อยังครับเจ๊เดี๋ยวไว้ออเดอร์หน้าแล้วกันนะเจ๊นะแบบผมจะเล่นใหญ่จัดใหญ่นะเจ๊ซื้อหมูแบบเลี้ยงเยอะๆเดี๋ยวผมจะมานอนค้างที่นี่แล้วกัน โอเคพ่อหนุ่มเจ๊รอได้เสมอ ของก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับที่เราต้องซื้ออาหารไก่นะครับผมนะเราต้องซื้อไปเพราะว่าอาหารเนี่ยหมดแล้วนี่ครับผม การที่เราต่อเติมอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะกินเวลาโคตรๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องเตรียมอาหารไก่ไว้ด้วยนะเรื่องหมูอ่ะไม่ต้องไปเป็นห่วงมันหรอกเพราะว่าหมูนะมัน auto นะครับ auto กินได้แบบตลอดทั้งวันทั้งคืนนะมันกินได้แบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนนะตัวมันถึงได้โตขนาดนั้นนะครับ แต่ไก่นี่สิไก่นี่คือมันไม่มี auto นะครับเราต้องซื้อให้มันด้วยรู้สึกว่าน้องเขียวเนี่ยได้ใช้บ่อยมากๆเลยนะช่วงนี้ผมว่ามันกระทัดรัดนะอย่างที่เห็นนะนะมันขับง่ายนะครับไปไหนมันก็ไปได้แบบชิวๆนะคือแบบมันไม่ไม่ใช่รถที่แบบว่าแรงมากแล้วก็ไม่ไม่ใช่รถไซส์ใหญ่นะครับ มันแบบมุดอะไรมันง่ายนะครับผมอับปึ้งชนไปแล้วทีหนึ่งว่าท้อ <laughs> โอเคมาถึงแล้วครับผม เกือกอืมทีนี้ก็เดี๋ยวเอาของลงก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดสรรโซนตรงนี้นะครับผม ต้องจัดอีกเยอะแยะเลยนะไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเนี่ยคิดยังไม่ออกเลยบ้าเอ้ยเอาน้ำมันไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะใช้ก็หยิบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็อาหารไก่นี้ยังไม่ต้องเติมนะเพราะว่าอาหารไก่เนี่ยผมเพิ่งใส่ไปนะ มันมันยังแน่นอยู่นะครับนะยังเต็มที่อยู่ เออนี่แหละปัญหาใหญ่ของเราก็คือตรงนี้แหละนะครับจะทำยังไงกันนะ ให้เธอบอกรักฉันมา <laughs> เออตรงนี้ก็คือสถานที่ที่เราต้องทำการเคลียร์ให้หมดไปเลยนะครับเพื่อนๆนะทำเรือทีนี้จังกูแมทนี่ไม่รู้ทำเรือลาวนี่อ่ะใครมาช่วยตีตา เยอะจริงๆนะครับไม้ตรงนี้คือไม่ใช่เล่นๆนะเอาเอาง่ายๆนะรวมๆนะผมว่าน่าจะห้าหกสิบชิ้นได้นะครับ รวมทั้งไม้แผ่นแล้วก็ทั้งไม้ซุงนะครับนะน่าจะหกสิบขึ้นไปนะหกสิบอัพไปเลย แต่เราต้องมาถอดทีละชิ้นเนี่ยแหละเอาไปเก็บที่ไหนก่อนล่ะทีนี้ แต่ก่อนอื่นเคลียร์ของในบ้านก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะมาดูตรงนี้เนาะของในบ้านเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแต่เครื่องบดใช่ไหมเครื่องบดหมูแล้วก็พวกหม้อนะครับนะหม้อนะหม้อใหญ่ๆเจ้าทำมานะหม้อใครมีหม้อขายบอกผมได้นะผมจะไปตีหม้อ <laughs> อ่านี่ครับเหลือหม้อใบสุดท้ายโอ้ยยังมีอันนี้อีกนี่ว่านะอีกสองตัวนะเครื่องที่แบบว่าอัตโนมือนะครับนะอัตโนมือนะไม่อัตโนมัตินะครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมก็ได้ย้ายของออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอืมนะสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือการเอารถออกจากพื้นที่นี้นะครับผมนะไม่งั้นรถกูบักแน่ๆเลยนะอยากดูไหมว่าบักยังไง อย่าดีกว่านะ อย่าดีกว่า ขี้เกียจโหลด save ใหม่ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอ save ก่อนนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์ เรียบร้อย มาทีนี้ก็หาที่วางรถเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะจอดข้างหน้าน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว ลานกว้างๆหน่อยนะ อ่ะ มารถคันที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ คันที่หนึ่งผมจะเอาเป็นน้องเขียวคันนี้เลยแล้วกันนะ น้องเขียวผู้พิชิตชีวิตมากับเราตั้งเนิ่นนานนะครับนะ รถของคุณปู่นะครับ แล้วก็สืบทอดมาถึงเรานะครับผม ไป เดี๋ยวจะจอดไว้ตรงลานนู้นแหละนะครับ ตรงลานกว้างๆน่าจะเหมาะสมแล้ว แล้วก็เพื่อนๆอยากจะดูมุมมองนี้ด้วยใช่ไหมฮะ บางคนเห็นคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวไหนๆก็ย้ายรถแล้วนะ ผมจะทำมุมมองนี้ให้ดูทุกคันเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นมุมมองรถคันแรกที่ผมได้มานะครับ จากคุณปู่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากมาย ป่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยแล้วกัน คันที่สองถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถกระบะนะที่ผมออกใช่ป่าวะ นะ น่าจะเป็นกระบะนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ เป็นไอแดงคันนี้แหละนะ ไอบึกบึนถึกถึน <laughs> อ่า มุมมองก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เข็มไมล์ก็นะ ขึ้น ขึ้นนิดนึง เออ ขึ้น ขึ้นปกตินี่หว่านะครับนะ โอเคนะ ก็มุมมองประมาณนี้แหละ บึกบึนถึกๆหน่อยนะ คันนี้ก็ถือว่าลุยอะไรมากับผมก็มากพอตัวเหมือนกันนะครับ แต่มันจะอึดอัดยืดยาดหน่อยนะครับ บางทีก็ยกล้อบางทีก็ตีลังกาอะไรเงี้ยนะ มาคันที่สามน้องพิงค์นะครับนะ น้องพิงค์นี่ผมไม่แน่ใจว่าคันที่สามหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่า น่าจะใช่แหละมั้งนะ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าทำหมูนะครับ ทำหมูเยอะนะครับ ก็เลยออกรถคันใหญ่ไปเลยนะครับ เพื่อจะได้บรรทุกทีละเยอะๆนั่นเองนะครับผม ตอนนั้นทำหมูแบบว่าแน่นคอกอะนะครับ เพื่อนๆก็คงจะดูไปแล้วนะ อี พี part เก่าๆนะครับผม อันนี้เข็มไม้ตายนะวันนี้คันนี้ <laughs> คอนโซลรถก็ข้างในประมาณนี้แหละนะ เข็มไม้เดี้ยงครับผม จากสภาพและจากที่เห็นไม้ขึ้นขึ้นดีนะ ผมผมชอบเข็มไม้คันนี้มากเลยนะ เพราะว่าเข็มไม้มันสวยดีนะครับ โอ้โห โอ้โหปะปะ <laughs> กลิ้งเป็นลูกขนุนเลยนะเมื่อกี้นะ แม่กลิ้งง่ายเหลือเกิน อันนี้คือซื้อหลังจากที่เงินเราเหลือแล้วนะครับนะ ไอ้ตั้งแต่คันสีฟ้าเนี่ยไปถึงคันสีเหลือง คันสีน้ำเงิน คันสีเขียวนะครับ คือรถพวกนี้ผมซื้อหลังจากที่ว่าผมมีเงินที่แบบว่าเหลือเฟือแล้วนะครับ ก็เลยแบบ ตอนนั้นจัด อี พี ที่แบบว่าซื้อรถหมดร้านอ่ะนะนะซื้อทุกคันเลยนะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยที่ดูเกม RanchSimulator นะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยมีรถหลายคันนะ บางคนก็บอกพี่ซื้อรถเพิ่มสิ ผมผมก็ไม่รู้ผมจะซื้อคันไหนแล้วนะครับก็ก็งงๆเหมือนกันนะ ยังไงก็ใครที่เพิ่งมาตามนะครับ แนะนำว่าให้ดูตั้งแต่ อี พี แรกๆนะครับ เราจะได้เข้าใจนะ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับผมนะ <laughs> จะได้รู้ว่าการสร้างตัวของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ตั้งแต่เริ่มต้นยันถึงตอนนี้นะครับนะว่ามัน เจออุปสรรคอะไรมากมายขนาดไหนอะไรอย่างนั้นนะนะแหม บางคนก็มาบอกให้ซื้อรถก็ก็งงนะกูจะซื้อคันไหนดีบ้าเอ้ยท้ายครับผมน้องเขียวสองครับ เขียวใบตอง คันนี้ผมเป็นคันที่เออต้องบอกว่าเป็นคันที่ผมชอบมากๆนะครับ ด้วยคอนโซลข้างในแล้วก็ตัวรถที่แบบมินิเล็กๆนะครับ คือเราจะขับไปไหนก็สบายใจนะครับคันนี้คือผมบอกเลยว่าแบบโคตรชิลแล้วก็โคตรชอบ แล้วความคลาสสิกนี่แบบว่าโอ้โหยกนิ้วให้เลยครับชอบมากๆคันนี้คืออยู่ในที่หนึ่งในใจของผมเลย <laughs> ส่วนรถคันอื่นก็เอาไว้ทำมาหากินนะครับ น้องพิงค์แล้วก็กระบะพี่บึ้มนะ สีแดงเนี่ยทำมาหากิน เอาไว้หาตังค์ อ่ะตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายรถแล้วนะครับ มาไว้ตรงชายขอบป่าไว้ก่อนนะครับ อ่ะอีกคันนึงนี่นี่อันนี้นี่ นี่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคันนี้ เพราะว่าคันนี้คือรถ รถไถหญ้านะครับนะ คือเป็นอีกคันหนึ่งที่เราต้องเก็บไว้อย่างดิบดีเลย เอาไว้ตรงนี้แหละนะ ไม่ต้องเข้าไปลึกหรอก เพราะว่าถ้าเข้าไปลึกนี่หญ้าตรงนี้น่าจะหายหมดนะ <laughs> มา ทีนี้ก็เคลียร์รถไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ต่อไปสิ่งที่เราต้องเคลียร์ก็คือไม้นะครับผม นี่อันนี้เลย ถ้าใครยังไม่รู้นะว่าไอเนี่ยทำเอาไว้ทำอะไรนะ ที่เป็นโรงเนี่ยโรงรถเนี่ย ก็ไปดู อี พี เก่าๆซะนะ จะได้ทราบซึ้งถึงดวงพระทัยครับผม ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คือผมนั่งก่อสร้างไอ้เนี่ยมาโคตรนานนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดู อี พี ที่ว่าต่อเติมไอ้โรงรถอะนะ บอกเลยว่าโคตรนานครับ อี พี นี้คือเป็น อี พี ที่แบบว่าสุดยอด อี พี หนึ่งเลยนะ ที่แบบตั้งใจมากๆอะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพังได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เอ่อ คือ เรา เราทำไปแล้วนะครับนะ เรา เราได้ทำ อี พี นี้ให้เพื่อนๆได้ ได้ชมไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ เพราะยังไงมันก็ต้องพังทิ้งอะนะครับ เพราะบ้านเราก็ต้องต่อเติมเพิ่มใช่ไหม ถ้าเราไม่พังไอ้เนี่ยทิ้งอ่ะ บ้านมันจะทับนะครับผม แล้วทีนี้มันจะแบบ บักนั่นเองนะครับผมสร้างนี้สร้างโคตรยากนะครับ ตอนพังนี่พังโคตรง่ายเลยบอกตรงนะ แบบว่า พังง่ายมากอ่ะนะ แค่ถอดถอดถอดก็เสร็จแล้วอ่ะนะ ดูดิ เห็นปะ แต่ตอนสร้างนี่โหใช้เวลานะ อันนี้คือเป็นสามชั่วโมงได้มั้งนะ ไอ้ part part ที่ผมสร้างไอ้โรงรถเนี่ยนะครับนะ ใช้เวลานานโคตรๆเลย แต่เวลาพังดูดิ ง่ายๆเลย อี พี นี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ที่เราได้พังบ้านให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ <laughs> นะ ไม่คิดไม่ฝันว่ากูต้องมาทำอะไรแบบนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็ต้องพังอยู่แล้วแหละนะครับนะผมก็เตรียมใจไว้ตั้งแต่เริ่มแล้ว เพราะว่าผมคิดไว้แล้วนะครับว่าต้องมีการอัพบ้านมานะ เพราะว่าบ้านหลังอื่นมันยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมนะ ก็ธรรมดาครับนะ ต้องพังทิ้งนะครับ ก็ต้องเข้าใจมันนิดนึง เออ แต่มันเยอะมากเลยนะ อันนี้แค่พังลงรถนะครับ นานขนาดนี้เลย นี่ก็ล่อไปหนึ่งทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังพังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ <laughs> คิดว่าสร้างเนี่ยสร้างนานแล้วนะ นี่นี่กูพังนี่พังก็พังนานเหมือนกันนะเนี่ยนะ เพราะอย่างที่รู้ๆนะครับ มันไม่ใช่ไม้แค่สองสามชิ้นนะครับ เป็นไม้คือเยอะมากเลยครับ คือตอนแรกผมคิดว่าห้าหกสิบใช่ไหมแม่งเลยเว้ยนะ ไม่ใช่ห้าหกสิบน่าจะเป็นร้อยนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับ แล้วดูชั้นนี้ดิ อันนี้คือไม้เน้นๆนะครับผมกว่าจะต่อไปถึงเป็นหลังคาได้นี่โคตรนาน แต่ดูต้องพังมาแบบย่อยยับกันเลยทีเดียวนะ เออ เออพังหมดเลย เออ บ้านฉันไม่ใช่บ้านดิโรงจอดรถนะครับผม นะ ก็พังกันต่อไป เพื่อ เราจะได้สร้างบ้านใหม่กันสักทีนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดแจงกันว่าจะเอาไปเก็บตรงไหนนะครับ ตรงนี้คือขอวางไว้ก่อน สวัสดีกับเช้าที่สองของการพังโรงรถนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขอขับรถกระบะมาแล้วกันนะครับเอากระบะมาต่อเพื่อเป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครขับรถเฮ้ยฮัลโหล อยู่ดีๆรถขยับเองอะไรครับนี่เพราะว่าถ้าเราถอนแต่ชิ้นล่างเนี่ยมันไม่ถอดนั่นเองนะครับผม ไปขึ้นไปปีนปีนปีน ตอนทำก็ต้องปีนตอนถอดก็ต้องปีนครับผม <laughs> เออเดี๋ยวดิโคตรเยอะบอกเลยอือหือ อย่างหนาแน่นนะผม คลิกรัวๆกันเลยทีเดียวนะโอ้ย วางไม่ได้อีกหนึ่งสองสามอ่าสองสามปลาฉลามขึ้นบกเอ้ยสี่ห้าหกยิกจกยัดใจ แอมเจอรี่จักรจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเอ้ยสี่ห้าหกจิกจกยัดใจ <laughs> ใครที่อยู่ในยุคเก้าสิบก็น่าจะรู้การละเล่นนี้ดีนะครับเพื่อนๆนะนะสมัยก่อนที่เป็นการละเล่นแบบ ไทยๆเลยนะนะถ้าเกิดใครทันสมัยนั้นน่าจะรู้ดีว่ากลิ่นไอของความเป็นไทยแรกๆอะนะเป็นยังไงอะนะครับนะที่แบบว่ายังไม่มีสื่ออะไรต่างๆหรือว่าโซเชียลอะไรพวกนี้นะครับนะคือมันเป็นอะไรที่แบบไทยๆมากๆเลยนะตอนนั้นนะผมชอบการเล่นสมัยก่อนมากเลยโดดหนังยางอะไรเงี้ยนะ เล่นดีดลูกแก้วกับเพื่อน แล้วก็เล่นบอลลูนโป้ง เล่นเล่นตีกับผู้หญิงอะไรเงี้ยอืมสนุกนะครับผมแหมทำไปทำมาไปพูดถึงเรื่องสมัยก่อนเฉยเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรพูดครับคือนะมันถอดแล้วเนี่ยมันใช้เวลานะครับคือถ้าผม ตัดทิ้งไปเลยมันก็ไม่มีอะไรดูใช่ไหมนะก็ให้ดูสักนิดนึงแล้วกันว่าตอนถอดมันลำบากแค่ไหน จะเสร็จทันหรือไม่นะครับเวลาจะหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับทำไม่ดีทำไม่ไวนะครับถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งนะครับผม <laughs> คุณคุ้นไหมรายการนี้นะ <laughs> ถ้าเด็กๆก็คงจะไม่รู้นะครับว่าผมมาถึงรายการอะไรนะครับนะก็ลองไปหาดูแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ก็ สามารถพัง โรงจอดรถเสร็จแล้วนะครับนะใช้เวลาโคตรนานนะครับแม่งนานกว่าพังบ้านอีกนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวขอ save ทีนึงแล้วกันนะครับเพื่อจะ พังบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่ออะไรผิดพลาดเราจะได้แบบโหลด save มาใหม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆเห็นอะไรในมือผมไหม <laughs> ที่บ้านผมก็เรียกว่าชะแรง และผมก็คิดว่าชะแรงนี่คือเอาไว้งัดบ้านคือพังได้ทั้งหลังเลยใช่ไหม <laughs> กูเพิ่งเข้าใจว่าชะแรงในความเป็นจริงอะนะมันงัดบ้านทีเดียวคือพังทั้งหลังได้เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอผมไม่เชื่อนะครับ อย่างนั้นก็ต้องลองครับผม <laughs> ไปทั้งหลังครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดมากนี่คือชะแลงของเทพเจ้าที่ผมได้มาจากบนภูเขาใหญ่หลวงกว้างๆไกลๆนู่นนะครับผมนะ นะผมได้มาจากนู่นเลยนะครับเป็นชะแลงที่แบบว่าผมใช้ได้แค่คนเดียวนะครับนะเหรอคิโมไปเรื่อยนะ มาก็เป็นการไม่เสียเวลาครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ พังบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้เป็นพื้นที่เขตนะครับที่เราสามารถวางบ้านใหม่ได้นั่นเองนะครับ คือบ้านหลังแรกเนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นมันราคาห้าร้อยหรือเปล่าวะนะอ้าวอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ คือมันยังไม่ได้ปลดล็อกหมดทุกบ้านนะครับ ก็ค่อยๆทยอยปลดล็อกให้ละมั้งนะ งั้นผมก็จะทำเป็น step แล้วกันนะครับ ก็คือจะสร้างไปตั้งแต่ราคาน้อยๆยันราคาสูงนะครับผมนะ แต่จะไม่ได้สร้างในครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์ทำนะเพื่อนๆนะ คือวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาราคาถัดจากสามร้อยเอ้ย ถัดจากห้าร้อยเนี่ยนะ เดี๋ยวดูกันว่ามันมีราคาไหนบ้างครับ ห้าร้อยต่อไปก็อุ้ย เก้าพันห้าร้อย หลังมันเริ่มเลยเว้ย โอ้โห โคตรใหญ่นะ เราคงไม่ต้องการอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แค่เอาไว้นอนก็สบายใจแล้ว อันนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ มีน้อยกว่านี้ไหม นี่ สามพันห้าร้อย อ่า สี่พันห้าร้อย สามพันห้าร้อย มันต่างกันยังไงวะ เออ อ๋อ สี่พันห้าร้อย นี่มันมีตัวขึ้นบันไดนะครับ ชั้นสองนะครับ ข้างบนก็มีโถงกว้างนะครับ แล้วก็บ้านน่าจะยาวไปข้างหลัง อ่า ใช่จริงด้วยนะครับผม แต่ข้างหน้านี่น่าจะแบบเล็กๆนะครับ แต่จะเป็นโถงยิงไกลเข้าไปเลยนะครับ กว้างขึ้นนั่นเอง งั้นเรามาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ไล่ตาม step ไปนะ ทีละหลัง ไม่ใช่ว่าตุ้มทีเดียวหลังใหญ่ไม่เอานะ แบบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ <laughs> อ่ะ ก็เอาเป็นหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับนะ แต่จะไม่มีชั้นสองนะครับ รู้สึกนะ จะจะเน้นเน้นกว้างอย่างเดียว แต่ชั้นสองบอมีเด้อ กด E เพื่อสร้างครับผม เรียบร้อย เอ้า นี่อะไรวะเนี่ย เอ้ย อ๋อ มัน มันวางไว้ให้แล้วนะครับ เป็น object นะ เฮ้ย ไม้ตรงนี้มันบั๊กป่ะนี่ ฮะ มันบั๊กเข้าไปบ่ อ๋อ ถอดออกมาได้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาครับ เอ้ย ถือว่าพื้นกว้างนะครับ บ้านหลังนี้นะ ดูดิ แล้วก็มีห้องนะครับ เป็นบล็อกบล็อกวางไว้ให้เราเลยนะ ว่าห้องนี้ห้องนี้ห้องอะไรบ้างนะ เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ขอให้มีที่นอนด้วยนะพี่นะ <laughs> ผมต้องการแค่ที่นอนเนี่ยบ้านเนี่ย ผมไม่ต้องการอะไรมากเลย เอ่อ ข้างหลังนี้โอเค ไม่มีอะไรทับถมนะครับ เออ ถือว่าดีเว้ย พื้นที่เยอะ อ่ะ ถัดมา แล้วไงต่อ มันทำไงแล้ววะ ลืมวะเนี่ย ไม่ได้ทำบ้านนาน รู้สึกว่าเอาไม้เนี่ยไปใส่ได้เลยหรือเปล่าวะ ใช่ไหม กด E เออ ใช่ใช่ใช่ เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ผมต้องขออภัยกับเสียงรอบข้างด้วยนะครับ พอดีว่ามีการก่อสร้างอยู่แถวๆที่ผมอยู่นะครับนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ งานเขางานเราก็ต้องเข้าใจกันนะ อ่ะ วางเข้าไปปึ๊บ นี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ทีละสามชิ้น ถือว่าไม่ยากครับผมนะ การสร้างบ้านเกมนี้คือเป็นการสร้างที่แบบว่า easy ครับผม ไม่มีอะไรง่ายขนาดนี้แล้วนะ <laughs> จะครบรอบแล้ว จะครบรอบแล้ว อ่า อีกอันนึง เอ้า ยัง ยังเว้ย ยังไม่ครบ ต้องวิ่งต่อ แต่ดีนะครับที่เราเอ่อพัง พังเอ่อโรงจอดรถนะครับ แล้วก็เอาไม้นั่นน่ะ มาใช้แบบว่ามีผลประโยชน์ต่อนะครับนะ ดีที่แบบว่ามันสามารถพังแล้วก็ได้ของกลับมานะครับ ไม่งั้นคือพังแล้วก็หายไปเลยนะ อ่า ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะขาดอีกประมาณ สามสี่ แผ่นได้มั้งนะ ฝั่งนี้นะ อันนี้มันอะไรอ่ะ อันนี้กระป๋องสีเหรอ กระป๋องสีสามารถให้ผมเปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ เอามาวางอย่างเงี้ยฮะ ถ้ามาวางอย่างนี้ต้องให้ผมใช้ได้ด้วยนะ ไม่งั้นวางไว้ทำเพื่ออะไรอะ วางไว้รกเหรอ <laughs> กระโดดหนี เอ้า ขาดอะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยว น่าจะครบแล้วนะ เหลือแค่เราออกจากตัวบ้านใช่ไหม นี่ โอ้โห บ้านมานังฟึบเลย แหม่ นึกว่าหายตัวได้ โอ้โห ดูดิบ้านหลังใหม่ครับ มา เดี๋ยวเราจะลองดูบริเวณรอบๆบ้านก็ เอ้ย ตั้งแต่หน้าบ้านเลยแล้วกันนะครับ อ่า หน้าบ้านก็เป็นบันไดนะครับ แล้วก็มีโถงใต้ถุนตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ แล้วก็มีกระถางต้นไม้หนึ่งอันด้วยนะ เอ้ย สองอันดิ นะ อ๋อ อันนี้เป็นกระถางต้นไม้ทั่วไปนะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นต้นกัญชานะ ผมกำลังเพาะปลูก เดี๋ยวจะเอาไปขยายเพิ่มตรงสวนข้างหลังนู่นนะนะ <laughs> อ่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าก็สวยดีนะครับผม รอบๆบ้านเป็นไงบ้างไปดู อ่า มีหน้าต่างตรงนี้ห้องครัวหรือเปล่า โอ้ กว้างขึ้นเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ จากที่แบบว่าเราอยู่บ้านแคบๆมานะ ได้หลังนี้คือหุ่มแจ่มแมวครับ ไป ถึงเวลาที่เราจะได้ทำการเข้าไปดูบ้านใหม่นะครับผม อือหือ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแวบๆ ห้องนอนหรือเปล่า เย็ดเค เปิดมาก็เป็นรูปม้าเลยนะครับ รู้ว่าผมคึกใช่ไหม ก็เลยเอารูปม้ามาให้นะ ผมเป็น อู้ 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 ดูโถงของห้องนั่งเล่นดิ ยังสวยครับเพื่อนๆ อือหือ เชียดเค เอาว่ะ เฮ้ย อ่า ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นห้องครัว เออ ไม่ใช่หน้านี่ ก็คือห้องครัวเลยแหละตรงเนี้ย แล้วก็นี่โต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโถงกลางบ้านเอาไว้นั่งเล่นนั่นเองนะครับผม เวลามีแขกมาอะไรเงี้ยนะ ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้องนี้คือห้อง อ่า เก็บเนื้อนะครับนะ เวลาเราทำอาหารมาแล้วก็เก็บหมักไว้ในห้องนี้ ถัดมาก็นี่เป็นโถงนะครับ โถงนั่งชิลนะครับ นั่งดูทีวี โห ชิลเลยว่ะ เฮ้ย ทีวีเปิดได้ด้วย ตึง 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 มีแต่รายการเนี่ยนะ ทั้งวันทั้งคืนนะ <laughs> เฮ้ย สวย สวยครับผม คือราคา สามพันห้าร้อย ก็จริงนะ แต่ว่าข้างในนี้เอาเรื่องนะ บอกไว้เลยนะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ ที่วางสต็อกนะครับ หนังสือต่างๆ โอ้โห เฮ้ย วิทยุตรงอยู่นี้ เย็ดเค เอาว่ะ เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ อ้าว วิทยุเป็นอย่างนี้ พังบ่ ว้าว พังแล้ว อ่ะ ถัดมาตรงนี้ครับ ข้างๆน่าจะเป็นห้องนอนนะครับ อืม มีโต๊ะคอมด้วย นี่โต๊ะคอมหนึ่งโต๊ะ โอ้เตียงคู่ เดียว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  แล้วคือกูอยู่คนเดียวอ่ะพี่ พี่ใจกูนอนกับใคร <laughs> แบบนี้กูหลอนนะเนี่ยปะโถอ่ะ เปิดไฟมาก็ดูสลัวสลัวดีครับ ก็ถือว่าบรรยากาศทุกอย่างนะครับ สวยงาม perfect ครับผม แต่ผมติดอยู่อย่างเดียวก็คือมึงจะเอาเตียงคู่ให้กูเพื่ออะไรเหรอ กูขอพังสักเตียงได้ไหมอะฮะ กูอยากพังเตียงทิ้งอะได้ไหมอะ นี่ถ้าผมกดคลิกเดี๋ยวผมบอกเลยว่าพังทั้งบ้านนะครับผม <laughs> ใช่ป่าวะ มันพังทั้งบ้านป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ มันน่าจะพังบ้านนะครับนะ อย่า อย่า อย่าคลิกเลยดีกว่าถ้างั้น เฮ้ย มันเอาเตียงคู่มาให้ผมอะเพื่อนๆดูดิ อ่ะ นอน เมียก็ไม่มี เอาเตียงคู่มาให้อีก กูยิ่งช้ำมาใหญ่เลยทีนี้ ปะโธ่ ก็ถือว่ารวมๆนะครับสำหรับตัวบ้านก็ถือว่ากว้างแล้วก็อยู่ได้แบบอบอุ่นสบายใจนะครับผม อันนี้แค่ สามพันห้าร้อย นะ ได้ขนาดนี้คือผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มเป็นหลังที่แบบใหญ่กว่านี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้ไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องปั่นเนื้อแล้วก็เครื่องทำไส้กรอกนะครับผมนะ เอามาเก็บไว้ในนี้ก่อน โอ้โหมันเริ่มเทิมเลยเว้ย <laughs> มึงจะใหญ่ไปไหนนี่พี่ฮะบัตเทิมบัตเริ่มเทิมเลยปะโท อ่ะวางนี้แล้วกัน ถือว่าเอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำตรงนี้แล้วก็เอาของไปตากไว้ข้างในอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเครื่องนี้ผมจะไม่ใช้แล้วนะ มันเป็นเครื่องออโต้มือนะครับ อ่า นี่ต่อเป็นอย่างนี้เลย เป็นบันไดเลย ใช่ไหม มันลงมาตรงนี้พอดีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูสักอันดิ เดี๋ยวขอ test ของหน่อยนะครับ <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว test หน่อยแล้วกันนะ ขอไก่สักตัวเถอะนะ ให้พี่ยิงสักตัวสิน้อง ตัวไหนก็ได้เล็กๆเนี่ย พี่อยากจะลองปืน มีตัวไหนบ้าง อันนี้แล้วกัน เปี้ยง อู้ว้าวว้าวว้าวใจเย็นนะพี่น้องนะ อย่าเพิ่งตีผมนะ โอเค <coughs> ขอเนื้อไก่ test หน่อยนะครับ อันนี้ใส่ไปเลย แล้วก็กด E อ่า มันรับให้ไหม ไม่ ไม่รับให้เหรอ ใช่ป่ะ โอเค มันไม่ได้รับให้นะครับ คือในความเป็นจริงก็คือเราต้องเอาหม้อนั่นแหละ เอามารองรับเองนะครับ ถ้าเอาอันนี้มารับอ่ะ มันไม่รับให้นั่นเอง โอเค เรียบร้อย อันนี้หม้อใบนี้นะครับ มันทำไว้เสร็จแล้วนะครับสำหรับชีสนะครับผม เดี๋ยวเราเอาชีสไปใส่หมักไว้ในนี้เลยแล้วกันหัวก็แขวนได้นะครับ แต่อันนี้มันไม่สามารถเอาไป อ๋อ ลืมไปต้องกด E ไอ้บ้า <laughs> โอ้ย โง่เองกู อ่ะ เอาตากไว้ก่อน โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกม RanchSimulator นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่ part หน้านะครับ อืมช้ำใจเหลือเกินกับที่นอนกูเนี่ย มึงให้ไปส่งเตียงทำไม เออ นะ <laughs> เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.